ค่ะพาทุกคนมาเก็บดอกกระเจียวที่นานะคะ ที่นาปู่ค่ะ ที่นาปู่กับย่านะคะโอ้ดอกกระเจียว นี่ค่ะ เก็บเลยนะคะ เก็บอย่างนี้เลยเหรอ ครับ ดึงทั้งไส้มันเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้ทุกคน นี่ดอกกระเจียวให้นาเก็บไปเก็บทางนู้นเลยข้างหลังด้วย นี่ทุกคน
ยังเล็กอยู่เลย
นี่แหละนี่ เนี่ยดอกหนึ่ง
ให้ยายมาเก็บ
นี่ค่ะทุกคนเก็บเลยนะ
มดเต็มเลย
กระเจียวค่ะ อุ้ยปูเป็นดอกกระเจียวแบบ ปูเอามาปลูกไว้มันก็ขึ้น ตรงแถวสระค่ะตรงสระที่นาปู่ นี่ดอกกระเจียวสวยๆเลยค่ะทุกคน เก็บเลยนะ
ทำไมมันมีอะไร
อือหือ ดอกงามๆเลยค่ะทุกคน
มันเล็กกว่าเขา
แม่นี่ปลูกเอาไว้ที่นานี่ดอก
เออเขาไปเลย
เก็บเลยนะ
กระเจียว เก็บของเขาได้เลย
ของแม่ก็ปลูกอยู่ตรงนั้นแต่
แม่ไม่
นี่
มัน
ปลูกนะแม่มันอยู่ได้ไรอันนั้นนะ
ถอนเลยนะทุกคน
มีต้นมีหัวนะ แต่ตรงนี้เขาลดน้ำไง
นี่ทุกคนดอกกระเจียว
ไม่ปล่อยแล้ว ปล่อยว่าจะอันนี้
ให้น้ำเถอะลูกโอ้เออเอาไปเถอะลูก
เก็บดอกกระเจียวเลยค่ะ
เออเอาไปเถอะ
อยู่ไหน
นี่โอ้ย ถอนมาทั้งต้นเลย
โอ้
มันฟ้า
ไม่เป็นไร
เป็นปลวกเห็นปลวกไหมเนี่ย
ไปดูทางโน้นไป ไปดูทางโน้นไป มาลูกมาไปดูทางโน้นมีอีกไหม
จับนี่มาคงลูกนี้
ไปดูทางโน้นไปดู
แล้วก็เป็นเจเดี๋ยวก็เจอ
เอาแล้วย่าเอาถังมาทำไมวะเนี่ย
นี่
ย่าเอาถังมาทำไม
นี่
โอ้ยผักติ้วนี่เนี่ย
อาจจะไม่ได้ขนาดนี้
โอ้ยเยอะมากเลยทุกคนเหลืออีก
หวานนะ
เก็บหมดเลย <laughs> นี่ นี่จ้ะ
ผักติ้วกินบ่นี่ฮะ
ใช่ ตอนนี้เก็บได้ปู
นี่ไงแม่ยายอยากเก็บ
แม่ไม่บอกว่าต้นอะไร
นู่นไงยายเก็บอันนู้นอ่ะ
ต้นอะไรเนี่ย
ผักติ้วลูก
นี่ค่ะ
นี่หรอวะต้นมันเหรอ
เป็นผักติ้วอ่ะ
โมแม่นแม่
ผักติ้วมอนนั่นวะนี่ ติ้วอยู่แต่มันติ้วกินที่ติ้วมอนสงสัยติ้วมอนนี่ลูก ติ้วมอนที่เขาบ่กิน
นี่ค่ะทุกคน
ติ้วมอนไม่เกี่ยวกับปลูก
เก็บดอกกระเจียวเลยค่ะ
ติ้วมอนใช่ไหม
มัน
นี่ค่ะ
ปัดต่อแล้วเนี่ย
กระต่ายก็ติ้วมอน
สวยๆงามๆเลยค่ะทุกคน
เขาไม่กิน
ดอกกระเจียว นู่นไงนู่นอ่ะ
ตะวัน
นี่ค่ะทุกคนดอกกระเจียว
ไม่เคยเห็น
ดอกมันไม่ใช่นั่นนะลูกฉันปลูก
โอ้โหได้ตั้งเยอะ
สวยงามมากเลยค่ะ
อือฮึ